โชคดีนะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือหัวใสของซิตี้ครับมองว่าที่แมนยูปลดอโมริมเนี่ยเป็นการเสียกุนซือตัวท็อปไปเลยนะครับ ทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนซิตี้ครับให้สัมภาษณ์ถึงแมนยูว่าพวกเขาได้ปลดผู้จัดการทีมระดับท็อปอย่างรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่งเพราะมองว่าแมนยูอาจจะผลงานใกล้เคียงกับอาร์เซนอลไปแล้วหากผลการแข่งขันในหลายๆเกมเป็นใจนะครับ ผู้จัดการทีมแมนซิตี้อย่างเป๊ปครับอวยพรให้กับอโมริมโชคดีในอนาคตในการแถลงข่าวครั้งแรกนับตั้งแต่อโมริมเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อต้นสัปดาห์ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเชื่อว่าอโมริมเนี่ยยังคงเป็นผู้จัดการทีมชั้นนำและได้ปกป้องผลงานในช่วงหลังที่นำไปสู่การปลดเขาออกจากตำแหน่ง เป๊ปเองครับหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลถึงกับบอกว่าแมนยูเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเลย หากผลการแข่งขันบางนัดเป็นไปในทิศทางที่แตกต่างออกไปนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากล่าวเมื่อบ่ายวันอังคารนะครับบอกว่า ความเป็นจริงที่ว่าผู้จัดการทีมได้รับเวลาน้อยลงกว่าแต่ก่อนจริง เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอนโซ มาเรสกาเช่นกันผมเคารพนักเตะแล้วก็สโมสรเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างยิ่งสิ่งเดียวที่ผมพูดได้คือรูเบน อโมริมเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อป การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้านของเราดังนั้นผมขออวยพรให้กับรูเบน อโมริมโชคดีในอนาคต เป๊ปเองยังเสริมว่า ไม่มีประเทศไหนที่คุณจะปลอดภัยในฐานะผู้จัดการทีมถ้าคุณไม่ชนะเกมไม่มีข้อยกเว้น ถ้าคุณไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีมันก็ไม่สำคัญผู้จัดการทีมทุกคนถูกจ้างมาเพราะแนวคิดของพวกเขาและคุณจะถูกไล่ออกเพราะผลลัพธ์ บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้อง อยากได้กระบวนการและก็เวลาแมนยูเสมอในบ้าน3นัดและคู่แข่งของพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างเอเวอร์ตันแล้วก็บอร์นมัธ แต่ถ้าผลการแข่งขันต่างออกไปพวกเขาหรือว่าแมนยูเนี่ยจะอยู่อันดับใกล้เคียงกับอาร์เซนอลเลยดังนั้นบางครั้งเนี่ยความแตกต่างจึงน้อยมากๆในช่วงหลังมานี้พวกเขาขาดผู้เล่นไปหลายคนผมเข้าใจผู้เล่นบาดเจ็บหรือไปแข่งแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและมันก็ยากที่จะรับมือ เมื่อผู้เล่นสำคัญไม่พร้อมลงสนามงานมันก็ยิ่งยากขึ้นแต่พูดตามตรงผมไม่รู้เหตุผลของพวกเขานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปนะครับได้พูดถึงการที่แมนยูปลดอโมริมนะครับก็เสียใจนะที่ไม่ได้ไปต่อสำหรับอโมริมเนาะเป๊ปก็บอกว่าเสียดายแมนยูเนี่ยเสียกุนซือระดับท็อปอย่างอโมริมไปนะครับ